สวัสดีตอนเช้าวันอังคารที่ 6 ตุลาคม 2563 นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกมือใหม่นะครับ ที่สนใจในการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ ที่โทรมาสอบถามเพิ่มเติมว่าอยากเลี้ยงหอยต้องเริ่มต้นยังไงนะครับ เริ่มต้นเราก็ต้อง หาหอยจาก แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ มาปล่อยไว้ในร่องน้ำเรา แล้วก็ ทำหลักให้เขาขึ้นมาไข่นะครับ หลังจากนั้นก็ เก็บไข่นะครับ เก็บไข่ไปฟักนะครับ เก็บไข่ไปฟักแล้วเอามาเพาะเลี้ยงเองนะครับ ซึ่งจะ เป็นการลดต้นทุนได้เยอะนะครับ แล้วก็หอยเราก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่สนใจในการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ แนะนำให้เก็บไข่หอยมา ฟักเองนะครับ การฟัก ก็ ลงไว้ในคลิปให้ดูแล้วนะครับทำยังไงง่ายมากนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู บ่ออนุบาลแล้วก็บ่อหอยอายุ 4 เดือนนะครับ หลังจากที่หอยเรา ฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับ เราก็จะเอาลงมาทั้งกระดาษนะครับ ทั้งกระดาษ ปล่อยกระดาษเขาก็จะกินกระดาษไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่ออนุบาลนะครับ เป็นบ่ออนุบาลลูกหอยเชอรี่นะครับ ก็จะคะไซส์ไป เยอะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะมาแยกออกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับ ที่ ฟักออกจากไข่แล้วเราเอามาอนุบาลไว้นะครับ แล้วค่อยจะไป แยกคัดไซส์ออกนะครับ จะพามาดูบ่อ 4 เดือนนะครับ 4 เดือนหอยเชอรี่เราก็จะ เริ่มขึ้นไข่นะครับ ถ้าหอยเริ่มขึ้นไข่แบบนี้ก็ถือว่า เราจับขายได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณ 50-60 ตัวต่อกิโลนะครับ ก็ไซส์น่าจะประมาณ เหรียญ10นะครับ นี่ครับ ไซส์เหรียญ10นะครับ หอยเราสะอาดปลอดสารเคมีนะครับ อาหารเราก็เป็น คะน้าเม็กซิโกนะครับ ที่เราปลูกเองนะครับ ซึ่งลดต้นทุนได้เยอะนะครับ แล้วก็จะมีแหนแดงนะครับ ที่เราเพาะเลี้ยงไว้นะครับ ถ้าหอยขึ้นมาไข่นะครับ ด้านข้างแบบนี้ก็ถือว่า หอยโตเต็มวัยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือประมาณ 4 เดือนนะครับ สามารถจับขายได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราฟักออกจากไข่นะครับ ตอนเย็นก็จะมา เก็บไข่ไปฟักต่อนะครับ แล้วก็จะมาคัด ตัวหอยเพื่อที่จะ มาแกะหัวส่งลูกค้านะครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมนะครับสำหรับท่านที่สนใจในการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ บางคนมีแต่หัวเราะนะครับว่าเฮ้ยหอยเชอรี่ก็ได้เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องได้เลี้ยงนะครับ เพราะว่าหอยจากแหล่งน้ำธรรมชาติหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็ ปนเปื้อนสารเคมีนะครับ หอยเราสะอาดปลอดภัยปลอดสารเคมี 100% นะครับ เพราะว่าเรา ฟักออกจากไข่นะครับ สำหรับต้นทุนอาหารเราก็ง่ายๆนะครับ ก็คือให้เพาะแหนแดงไว้นะครับ อันนี้แหนแดงนะครับ เพาะไว้ให้หอยกินนะครับ ก็สลับกับ คะน้าเม็กซิโกนะครับ แล้วก็สลับกับอาหารปลาดุกเล็กนะครับ ท่านใดที่สนใจในการเพาะเลี้ยงก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เลี้ยงเลยนะครับ หอยเชอรี่ ตลาดยังต้องการสูงนะครับ อันนี้4 เดือนแล้วก็จะจับขายได้แล้วนะครับ คัดไซส์นะครับ หอยเราสะอาดนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะครับ มาเลี้ยงหอยด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ